นี่ครับดูครับ ลองมาดูใกล้ๆนี่ครับ เขาบอกว่ามันเป็นเขียดงูนะแต่ผมก็ไม่รู้จักตามเขาหรอกผมอ่านตามเขาแหละว่ามันเป็นเขียดงู นี่ดู วันนี้แม่มันกลับหัวออกมาแล้วนะครับ ทีแรกผมไม่เห็นไม่เห็นหัวแม่มันนะนู่นหางอยู่ข้างในมันนะ อืมหาง นี่หัวมันดูลูกมันครับ ลูกมันนี่ใสเป็นลูกแก้วเลยนะ เป็นลูกแก้วเลยอะแล้วก็แบบว่าเป็นตัวข้างในแบบว่า เป็นงูเลยอะยาวๆอะ แม่อ้าปากแลบลิ้นได้ด้วยอะ ดูตามันดีอย่างชัดเลย
น่ารักอะ
แต่ไม่รู้มันจะแตกวันไหนนะแล้วแตกจะเป็นยังไงนี่ก็ไม่รู้นะครับ ตลกนะลูกมันอย่างตลกนะผมจะบอก ดูมันอ้าปากแม่ไม่รู้แม่มันด่าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาว่าลูกมันอะตอนฟักออกมามันจะกินเนื้อนะ มันจะกินเนื้อแม่มันนะครับ ผมก็สงสารแม่มันอยู่นะใครที่มีเนื้อดีนะพวกคุโรบุตะนะครับหรือเนื้อออสนะเอามาให้มันก็ได้นะ สงสารแม่มันนะ นี่ เกิดมานะ ตั้งแต่เกิดมานะครับประมาณ เกือบหนึ่งหมื่นสามพันวันแล้วนะผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่